แชร์ทริคงานบ้านจากน้ำส้มสายชู บอกเลยว่า 5 วิธีนี้รับรองใช้งานได้จริง เพียงนำประโยชน์จากความเป็นกรดอ่อนๆของน้ำส้มสายชูมาประยุกต์ใช้ ก็สามารถช่วยแบ่งเบาภาระงานบ้านของคุณได้เยอะเลยค่ะ จะมีวิธีไหนบ้างมาดูกัน กำจัดคราบตะกรันในกาต้มน้ำร้อน ใส่น้ำลงไปในกาต้ม แล้วตามด้วยน้ำส้มสายชูประมาณ 5-6 ช้อนโต๊ะ ต้มจนน้ำเดือด แล้วปล่อยให้เย็น เทน้ำออกแล้วนำกาต้มน้ำร้อนมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เพียงแค่นี้เราก็จะได้กาต้มน้ำร้อนที่ไม่มีคราบตะกรันแล้ว ช่วยทำความสะอาดคราบหน้าเตารีด ผสมน้ำส้มสายชู 4 ช้อนโต๊ะกับเกลือ 1 ช้อนโต๊ะ นำผ้ามาชุบแล้วเช็ดถูคราบบนเตารีด ก็จะทำให้คราบหลุดออกง่ายขึ้น ก๊อกน้ำเงาสวย ก๊อกน้ำสแตนเลสบ้านไหนที่มีคราบสกปรกดูแล้วไม่สะอาดตา ลองผสมน้ำส้มสายชูกับน้ำเปล่าในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 แล้วนำไปฉีดพ่นให้ทั่วก๊อกน้ำ ทิ้งไว้ 10 นาทีแล้วเช็ดออก รับรองว่าก๊อกน้ำกลับมาใสกิ้งเหมือนใหม่ ทำความสะอาดฟองน้ำล้างจาน ผสมน้ำส้มสายชู 4 ช้อนโต๊ะกับน้ำเปล่าครึ่งลิตร แล้วนำฟองน้ำล้างจานลงไปแช่ทิ้งไว้ 30 นาที ก็จะช่วยลดกลิ่นสะสมและช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ดีอีกด้วย ยืดอายุให้ดอกไม้สวยนาน แม่เจอทริคนี้มาจากบทความของกรมวิทยาศาสตร์บริการค่ะ โดยผสมน้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำสะอาด 1 ลิตร แล้วแบ่งใส่ในแจกันดอกไม้ได้เลย น้ำส้มสายชูจะช่วยป้องกันแบคทีเรียในน้ำ ส่วนน้ำตาลจะช่วยเพิ่มสารอาหารให้กับดอกไม้นั่นเองค่ะ ส่วนน้ำส้มสายชูสารพัดประโยชน์สำหรับงานบ้านแบบนี้ แม่เลือกใช้น้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตรา QP พ่อบ้านแม่บ้านคนไหนมีติดบ้านไว้รับรองอุ่นใจแน่นอน หาซื้อได้ที่ Tops Lotus Big C UFM Foodland Villa Market Gourmet Market Max Value และซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปกันได้เลย